ค่ะขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาไปดูวิธีการเติมเงินจากบัญชีธนาคารนะคะ เข้ากระเป๋าเงินออนไลน์ หรือว่าเข้า ทรูมันนี่ วอลเล็ท นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นการเติมเงินจากบัญชีธนาคารของกรุงเทพนะคะ เข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท นะคะ ซึ่งทำไมเราจะต้องเติมเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท หรือว่ากระเป๋าเงินออนไลน์ด้วยนะคะ ก็เพราะว่าสะดวกในการชำระหรือว่าจ่ายจับจ่ายใช้สอยนะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อของซื้อของออนไลน์เองก็ดีนะคะ หรือว่าจะเป็นซื้อของผ่านช่องทางอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเซเว่นหรือว่าหลายๆช่องทางนะคะที่เขาให้สามารถที่จะจ่ายเงินแบบออนไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ให้เราเข้าไปที่แอปของธนาคารกรุงเทพก่อนนะคะ ก็ล็อกอินด้วยรหัสของเราเข้าไปนะคะ เมื่อเข้าไปในหน้าแอปแล้วนะคะ ก็ให้ทุกท่านนะคะ สังเกตด้านบนนะคะ จะมีคำว่าจ่ายบิลเติมเงินอยู่นะคะ ก็ให้จิ้มไปนะคะปึ๊บจิ้มไปเลยนะคะ จากนั้นก็จิ้มเติมเงินนะคะ เลื่อนหานะคะ True Money Wallet นะคะ จิ้มไปปึ๊บโอเคค่ะ เนี่ยค่ะเราเขาจะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ระบุจำนวนเงินที่เราต้องการจะโอนไปที่ True Money Wallet นะคะ แล้วก็จิ้มต่อไปปึ๊บ รอสักครู่ค่ะ ระบบก็จะบอกว่าเนี่ยค่ะทำรายการสำเร็จนะคะ จะมีติ๊กสีเขียวอยู่นะคะตรงนี้ จากนั้นนะคะก็ให้เราเข้าไปเช็คที่แอปของ True Money Wallet นะคะ ว่าเงินที่เราโอนเข้าไปเนี่ยเข้าไปแล้วหรือยังนะคะ ก่อนอื่นก็ดูข้อความก่อนนะคะอ่ามันมีข้อความมาแล้วเนาะอ่าทีนี้เราก็เข้าไปดูที่แอปของ True Money เลยค่ะปึ๊บมันก็จะมีจำนวนยอดเงินโชว์ให้ดูนะคะเนี่ยค่ะสองร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ ซึ่งมันมีเงินเดิมอยู่หกสิบเก้าบาท ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการเติมเงินจากบัญชีธนาคารเข้ากระเป๋าเงินออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากไว้ได้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีประโยชน์ดีๆ กับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ